โจฮองเฮา ลูกสาวโจโฉ ฮองเฮาองค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์ฮั่น จะมีใครเชื่อว่าลูกสาวของโจโฉที่หลายคนก่นด่าว่าเป็นทรราชผู้เหยียบย่ำราชวงศ์ฮั่น จะเป็นฮองเฮาผู้จงรักภักดีและปกป้องฮ่องเต้องค์สุดท้ายอย่างพระเจ้าเฮียนเต้มาตลอดจนวินาทีสุดท้าย ยุคสมัยปลายราชวงศ์ฮั่นภายหลังจากที่โจโฉจัดการปราบปรามกบฏฮกอ้วน ขุนนางผู้ภักดีต่อราชวงศ์ฮั่นและได้จัดการถอนรากถอนโคนไปถึงลูกสาวของฮกอ้วน ซึ่งก็คือพระนางฮกเฮาฮองเฮาของพระเจ้าเฮียนเต้ เพื่อเป็นการตัดไฟเสียแต่ต้นลมไม่ให้เหตุการณ์กบฏภายในวังหลวงเกิดขึ้นอีก โจโฉจึงได้แนะนำโจเฮาลูกสาวแท้ๆของตนที่เกิดกับนางเปียนซี ให้อภิเษกสมรสกับพระเจ้าเฮียนเต้ ทำให้ในวัยเพียง สิบแปด ปีพระนางโจเฮาได้รับการแต่งตั้งเป็นฮองเฮาของพระเจ้าเฮียนเต้ แทนที่พระนางฮกเฮา แม้ดูเหมือนพระเจ้าเฮียนเต้จะถูกห้อมล้อมไปด้วยพลพรรคตระกูลโจทั้งหน้าทั้งหลัง แต่การได้โจเฮามาเป็นคู่ครองอาจไม่ใช่ความโชคร้ายของพระเจ้าเฮียนเต้เสมอไป เพราะหลังจากที่โจโฉลาโลกนี้ไปและโจผีบุตรชายได้สืบต่อตำแหน่งวุยอ๋อง แนวคิดการปลดพระเจ้าเฮียนเต้ลงจากบัลลังก์และตั้งราชวงศ์วุยขึ้นมาของโจผี ได้ถูกคัดค้านเป็นอย่างมากจากพระนางโจเฮา เมื่อพระเจ้าเฮียนเต้ถูกขุนนางที่กินเบี้ยหวัดราชวงศ์ฮั่นมานานกลั่นแกล้งนานับประการ ถูกดูถูกเหยียดหยามในความไร้ซึ่งอำนาจ ก็เป็นพระนางโจเฮาคู่ครองของพระองค์ ที่พยายามเข้ามาปกป้องและช่วยเหลือพระเจ้าเฮียนเต้อยู่ตลอด ที่สุดแล้ววุยอ๋องโจผีได้ขอให้พระนางมอบตราพระราชลัญจกรฮ่องเต้มาให้แก่ตน ในการสถาปนาตนเองขึ้นเป็นพระเจ้าโจผี แต่พระนางปฏิเสธและได้ต่อว่าพี่ชายอย่างรุนแรง โดยทิ้งท้ายเอาไว้ว่าเพราะโจผีนี่แหละราชวงศ์วุยของโจผีจะไม่มีวันยั่งยืน โจผีซึ่งกำลังจะขึ้นครองราชย์เป็นฮ่องเต้องค์ใหม่ ย่อมได้ยินคำด่าทอแต่ก็ยังเลือกที่จะเมินเฉยต่อคำสาปส่งของน้องสาว เพราะโจเฮานั้นเป็นลูกรักของโจโฉและใครต่อใครต่างก็เกรงใจในบารมีของพระนาง ในวันปราบดาภิเษกโจผีจัดพิธีอย่างยิ่งใหญ่มีการบังคับให้พระเจ้าเฮียนเต้หมอบกราบต่อหน้าข้าราชบริพารและขุนนางทั้งปวง แต่ก็ไม่มีใครสนใจในเกียรติยศของอดีตฮ่องเต้ พากันตะโกนสั่งให้พระเจ้าเฮียนเต้หมอบกราบจักรพรรดิองค์ใหม่อย่างไร้ความเคารพ อดีตฮ่องเต้ไม่สามารถปิดบังความรู้สึกหดหู่ในใจได้ ความรุ่งโรจน์ในอดีตกลับกลายเป็นเพียงภาพลวงตา แต่ความเจ็บปวดจากชะตากรรมยังคงอยู่ แม้ว่าโจผีจะเข้มงวดและไร้ความเมตตาในหลายเรื่อง แต่เขาก็ไม่ได้ไร้หัวใจอย่างสิ้นเชิง ยังมีการจัดสร้างคฤหาสน์ให้พระเจ้าเฮียนเต้ที่เมืองซันอียง และมอบตำแหน่ง ซันเอียงกง ซึ่งมีเกียรติยศสูงกว่าผู้ครองแคว้นทั้งหมด แม้ว่าจะไม่มีอำนาจในทางการเมืองแต่อย่างใด ปฏิเสธไม่ได้ว่าการไว้ชีวิตและมอบยศให้อดีตโอรสสวรรค์ยังคงมีน้องสาวของพระเจ้าโจผีเป็นปัจจัยสำคัญ หลังจากเหตุการณ์นั้นพระนางโจเฮาได้ติดตามพระเจ้าเฮียนเต้ซึ่งถูกเนรเทศไปยังเมืองซันอียง และใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสงบสุขด้วยกัน เป็นการปิดฉากชีวิตอย่างเรียบง่ายของฮ่องเต้และฮองเฮาองค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์ฮั่นที่มีมายาวนานกว่า สี่ร้อย ปีในท้ายที่สุด